ในห้วงอวกาศอันแสนกว้างใหญ่ ดาวเคราะห์มากมายได้ถูกค้นพบ บ้างก็เป็นดาวเคราะห์ที่มนุษย์นั้นสามารถดำรงอยู่ได้ บ้างก็เป็นดาวเคราะห์ที่มีทรัพยากรมากมายที่เอื้อต่อระบบอุตสาหกรรมและการพัฒนา บ้างก็เป็นดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยอันตราย ที่มนุษย์นั้นไม่อาจจะสามารถคาดเดาอะไรได้ หรือบ้างก็เป็นดาวเคราะห์ที่มนุษย์นั้นจะได้สัมผัสถึงตัวตน ตัวตนของเทพเจ้า เอาละครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคอนเทนต์เล่าเรื่อง Warhammer โฟร์ตี้เค แบบผิวเผินในผิวเผินอีกที ก็หายกันไปนานมาก ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ หลังจากคลิปแรกของ Warhammer ถูกปล่อยไป ตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่ว่างยาวๆเลย ฟรีแลนซ์ก็งี้อะนะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มว่างงานแล้ว เนื่องจากผมทิ้งช่องไปนาน ค่อนข้างจะตกใจมากกับยอดซับแล้วก็ยอดวิว มันมาไกลมากจริงๆ ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับทุกๆคนที่เข้ามากดติดตามมาดู และยังรอคอยผมให้กลับมาทำ คือเห็นอย่างนี้ผมก็ดูคอมเมนต์ตลอดเวลานะ ก็ยังเห็นมีคนมาทวงเรื่อยๆแบบพี่มาทำหน่อย พี่รีบมาทำรอคลิปหน้าอะไรเงี้ย ไอ้เราก็อยากทำนะ อ่ะ แต่ว่าตอนเนี้ย ณ ตอนเนี้ยมีเวลาได้ทำสักที สำหรับวันนี้ผมก็จะเอาเนื้อหาที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย มั้ง ของพื้นฐานจักรวาล Warhammer โฟร์ตี้เค มาให้รับชมกัน ซึ่งมันจะปูพื้นฐานต่างๆในวิดีโอถัดๆไป ให้ผมได้เล่าง่ายขึ้น และไม่ต้องอธิบายเยอะ ใครงงก็ให้มาดูวิดีโอนี้เอา และเรื่องราวนั้นก็คือ โลก หรือดาวเคราะห์ในจักรวาล Warhammer โฟร์ตี้เค นั่นเอง อย่างที่รู้กันว่า Warhammer โฟร์ตี้เค นั้นคือเรื่องราวของสงคราม Sci-fi สุดยิ่งใหญ่ ที่เกิดขึ้นบนกาแล็กซี่ทางช้างเผือก โดยมีการดำเนินเรื่องราวหลักๆผ่านมุมมองของ Imperium of Man จักรวรรดิแห่งมวลมนุษยชาติเป็นสัดส่วนใหญ่ และแน่นอนว่าเรื่องราวของโลกหรือดาวเคราะห์เหล่านี้ก็จะถูกนิยามและบัญญัติขึ้นในมุมมองของ Imperium เช่นกัน Imperium เรียกดาวเคราะห์ต่างๆที่พวกเขาค้นพบด้วยภาษาไฮโกติกว่า World ที่แปลว่าโลก และได้กำหนดอาณาเขตอวกาศไว้สี่ระดับด้วยกัน ได้แก่ Star System ระบบดาวที่ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์อย่างน้อยหนึ่งดวง ที่มีดาวเคราะห์บริวารโคจรอยู่โดยรอบ Subsector เขตอวกาศย่อย ที่ประกอบไปด้วยระบบดาวตั้งแต่ สองถึงแปด ระบบ ภายในรัศมี สิบ ล้านปีแสง โดยนับจากระบบที่อยู่ศูนย์กลาง Sector เขตอวกาศที่ประกอบไปด้วย Subsector มากมาย ภายในระยะพื้นที่ เจ็ด ล้านลูกบาศก์ปีแสง ซึ่งไอหน่วยลูกบาศก์ปีแสงเนี่ย เชื่อว่าหลายคนคงจะไม่คุ้นหูกันเลย และน่าจะสงสัยว่ามันกว้างใหญ่ขนาดไหน สูตรคำนวณหนึ่งลูกบาศก์ปีแสงก็ประมาณนี้เลยครับ ถ้าอยากรู้ตัวเลขที่ชัดเจนก็ลองไปคำนวณดูกันได้ และสุดท้าย Segmentum อาณาเขตอวกาศของ Imperium ที่ใหญ่ที่สุด มันประกอบไปด้วย sector มากมายนับไม่ถ้วน ครอบคลุมไปทั่วทั้งกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ซึ่งอาณาเขตระดับนี้ของ Imperium มีอยู่เพียง ห้า เขตเท่านั้น ได้แก่ Segmentum Solar Segmentum Ultima Segmentum Tempestus Segmentum Obscurus และ Segmentum Pacificus การแบ่งประเภทของดาวเคราะห์ในระบบของ Imperium นั้น ผมได้สรุปและแบ่งมันออกเป็น ห้า ประเภทหลักๆ ได้แก่ แบ่งตามสภาพแวดล้อม แบ่งตามความสำคัญทางทรัพยากรและอุตสาหกรรม แบ่งตามอารยธรรมและสภาพความเป็นอยู่ของสังคม แบ่งตามสถานที่สำคัญ และสุดท้าย แบ่งตามภัยคุกคามของ Imperium เอาล่ะทีนี้ก็มาดูกันว่า ดาวเคราะห์แต่ละประเภทนั้นจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรกันบ้าง สภาพแวดล้อมบนดาวเคราะห์เป็นปัจจัยแรกที่มนุษย์นั้นจะใช้ตัดสินใจว่าจะตั้งรกรากเพื่อสร้างอาณานิคมหรือไม่ ยิ่งดาวเคราะห์ดวงใดมีความใกล้เคียงกับเทอร่าหรือโลกซึ่งเป็นดาวบ้านเกิดของพวกเขา ดาวเคราะห์ดวงนั้นย่อมเป็นทำเลที่ดีเพื่อขยายอาณานิคมของมวลมนุษยชาติ จากการสำรวจของ Imperium พวกเขาได้แบ่งกลุ่มของดาวเคราะห์ประเภทนี้ออกเป็นเก้ากลุ่มด้วยกัน ได้แก่ Desert World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่ลักษณะทางภูมิศาสตร์โดยรวมเป็นพื้นที่แห้งแล้งหรือไม่ก็ทะเลทราย Ice World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่ลักษณะทางภูมิศาสตร์โดยรวมเป็นทุ่งน้ำแข็ง Jungle World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่ลักษณะทางภูมิศาสตร์โดยรวมเป็นพื้นที่ป่าดงดิบ Ocean World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่ลักษณะทางภูมิศาสตร์โดยรวมเป็นผืนน้ำในระดับมหาสมุทร Mountain World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่ลักษณะทางภูมิศาสตร์โดยรวมเป็นพื้นที่ภูเขา Chem World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่มีสภาพแวดล้อมโดยรวมเป็นพิษ อันเนื่องมาจากการทำอุตสาหกรรมหนัก หรือภัยจากการใช้อาวุธเคมี จนเกิดมลพิษทางอากาศสูง นั่นทำให้มนุษย์ที่ดำรงอาศัยอยู่ที่นี่ต้องสวมใส่หน้ากากป้องกันสารพิษอยู่เสมอ Derelict World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่ถูกละทิ้ง มันคือดาวเคราะห์ที่สภาพแวดล้อมของมันนั้นถูกทำลาย ไม่ว่าจะด้วยจากภัยสงครามหรือภัยพิบัติ แต่ว่ามันยังสามารถพอที่จะใช้งานเป็นที่อยู่อาศัยได้ แต่ทว่าดาวเคราะห์กลุ่มนี้กลับไม่ได้ถูกยึดครองโดยฝักฝ่ายหรือเผ่าพันธุ์ใดๆทั้งสิ้น Death World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่มีสภาพแวดล้อมโหดร้ายอย่างมาก ซึ่งมันยากต่อการดำรงชีวิตอยู่ของมนุษย์ เช่น สภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างรุนแรง สภาพแวดล้อมแปลกๆที่มีความอันตรายต่อชีวิต หรือการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตท้องถิ่น จนยากจะรับมือไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งมีตั้งแต่แค่ไปแตะโดนก็ตาย จนไปถึงระดับที่เครื่องจักรสงครามอันทรงพลังของ imperium อย่างหุ่นรบไททัน ก็ยังไม่อาจจะสยบมันได้ และเป็นแค่หุ่นกระป๋องในสายตาพวกมัน ให้พวกมันตบเล่นเท่านั้นก็มี โดยปกตินั้น Death World มักจะถูกใช้กำกับเพิ่มเติมให้กับดาวเคราะห์กลุ่มอื่นๆ เพื่อเน้นย้ำความอันตรายของสภาพแวดล้อมบนดาวดวงนั้น ยกตัวอย่างเช่น คาตาชาน เป็นดาวเคราะห์ที่มีสภาพแวดล้อมหลักๆเป็น Jungle World แต่มันเป็น Jungle World ที่โหดสัตว์ สภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์ดวงนี้มันไม่ต่างอะไรจากนรกบนดินเลย ด้วยความดิบเถื่อนของพืชและสัตว์ท้องถิ่น มันอันตรายเอามากๆ นั่นทำให้มันถูกเน้นย้ำว่าเป็น Dead World ตามความโหดสัตว์ของมันนั่นเอง และท้ายที่สุด Dead World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่ตายไปแล้ว มันอาจจะอ่านออกเสียงคล้ายๆกับ Dead World แต่นิยามของมันนั้นต่างกันมาก Dead World นั้นคือดวงดาวแห่งความตาย คือดวงดาวที่มีสภาพแวดล้อมโหดร้ายต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ แต่ Dead World นั้นคือดาวเคราะห์ที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆเลยที่จะสามารถอาศัยอยู่ได้ เพราะปัจจัยจากสภาพแวดล้อม เช่น ไม่มีชั้นบรรยากาศ สภาพแวดล้อมเป็นพิษ หรือดาวทั้งดวงลุกโชนไปด้วยลาวาที่ทะลักออกมาจากใต้พื้นอย่างมากมายมหาศาล ราวกับว่ามันเป็นพื้นผิวของดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์กลุ่มนี้มีทั้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือถูกทำให้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ต่างๆ เช่น การใช้คำสั่ง Exterminatus เพื่อกวาดล้างดวงดาวของ imperium การโดนฝูงไทรานิดเข้าจู่โจมและกลืนกิน หรือแม้กระทั่งการถูกพลังงานจากมิติวาร์ปเข้าปกคลุมเป็นต้น เมื่อตั้งรกรากบนดาวเคราะห์แล้ว มนุษย์ก็หาประโยชน์จากแหล่งทรัพยากรต่างๆของดาวเคราะห์ดวงนั้น และใช้มันสร้างรากฐานของอุตสาหกรรมให้กับ imperium เพื่อที่จะให้อำนาจของมวลมนุษยชาตินั้นได้ขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง imperium ได้แบ่งดาวเคราะห์ประเภทนี้ออกเป็นสี่กลุ่มด้วยกัน ได้แก่ Agri World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่มีหน้าที่ในการผลิตอาหารให้แก่ imperium และยังทำหน้าที่ในการกระจายมันไปสู่ดาวเคราะห์ดวงอื่น ที่ไม่อาจจะผลิตอาหารเองได้ รวมไปถึงยังเป็นเสบียงสำคัญที่จะถูกส่งไปยังสมรภูมิต่างๆของ imperium อีกด้วย พื้นที่เกือบทั้งหมดของดาวเคราะห์กลุ่มนี้จะถูกเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่สำหรับทำเกษตรกรรมแบบต่างๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งผลผลิตที่มีทั้งปริมาณและคุณภาพให้มากที่สุด นั่นทำให้ดาวเคราะห์กลุ่มนี้มีประชากรอาศัยอยู่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน และมีพื้นที่ที่เป็นชุมชนเมืองอยู่น้อยเช่นกัน ผลผลิตต่างๆที่ Agri World นั้นผลิตได้ จะมีความแตกต่างกันออกไปตามสภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์ดวงนั้นๆ เช่น ดาวที่มีพื้นที่มหาสมุทรมาก ก็จะส่งออกผลผลิตจำพวกสัตว์น้ำและน้ำสะอาด ดาวที่มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์มาก ก็จะส่งออกผลผลิตจำพวกพืชผักผลไม้และธัญพืช หรือดาวที่มีสัตว์ท้องถิ่นมากมาย ที่สามารถจะนำไปเพาะเลี้ยงแบบปศุสัตว์ หรือล่ามันได้ ก็จะส่งออกผลผลิตจำพวกเนื้อสัตว์ ไข่ หรือแม้แต่แมลงที่มีคุณค่าทางอาหารสูง ในด้านการปกครองของดาวเคราะห์กลุ่มนี้ โดยทั่วไปแล้วจะใช้รัฐบาลท้องถิ่นของดาวดวงนั้นๆปกครอง แต่ถ้าหากว่าดาวเคราะห์ดวงใดส่งออกผลผลิตชั้นสูง หรือหายากเอามากๆ Adeptus Administratum หรือที่รู้จักกันในนามของรัฐบาลกลางที่ปกครอง imperium พวกเขาจะเข้ามาปกครองและกำกับดูแลเองทันที ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าผลผลิตเหล่านั้นจะได้ทั้งคุณภาพและปริมาณตามต้องการ รวมไปถึงการันตีว่าพวกมันจะไปถึงมือ imperium อย่างแน่นอน Mining World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่เป็นแหล่งแร่ธาตุสำคัญของ Imperium นั่นทำให้ดาวเคราะห์กลุ่มนี้กลายเป็นเหมืองแร่ขนาดยักษ์ที่พร้อมจะส่งออกสินแร่ดิบไปสู่อุตสาหกรรมต่างๆของ Imperium ดาวเคราะห์กลุ่มนี้จะอยู่ภายใต้การดูแลของ Adeptus Arbites องค์กรตำรวจที่ขึ้นตรงต่อ Imperium นั่นทำให้คนงานเหมืองส่วนใหญ่จะเป็นทาสหรือไม่ก็นักโทษที่ถูกเกณฑ์มาใช้แรงงานให้ขุดเหมืองไปจนตาย Industrial World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ทั่วทั้งดาว และมีหน้าที่รับสินแร่จาก Mining World เข้ามาแปรรูป เพื่อที่มันจะใช้เข้าสู่กระบวนการการผลิตต่างๆในเชิงอุตสาหกรรม ถึงแม้ว่าดาวเคราะห์กลุ่มนี้จะเต็มไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมาก แต่ประชากรบนดาวกลับมีน้อยนิดเมื่อเทียบกับจำนวนโรงงานที่มี นั่นเพราะว่าแรงงานส่วนใหญ่ถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักรอัตโนมัติที่มีกำลังการผลิตสูงกว่ามนุษย์ทั่วไป ฉะนั้นประชากรที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์กลุ่มนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีหน้าที่ในการคุมเครื่องจักร หรือไม่ก็เป็นพวกที่ต้องทำงานที่ใช้ความละเอียดสูง ที่ไม่อาจจะใช้เครื่องจักรเข้ามาทดแทนในส่วนนี้ได้ Quarry World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่เป็นแหล่งแร่ธาตุพิเศษที่ไม่สามารถค้นพบได้ใน Mining World ซึ่งมันได้ถูกบัญญัติขึ้นภายหลังหลังจากเกิดเหตุการณ์ The Great Rift มันคือเหตุการณ์ที่เกิดรอยแยกมิติวาร์ปขนาดมหึมาผ่าจักรวาลออกเป็นสองฟากฝั่ง ซึ่งมันเป็นผลพวงจากการล่มสลายของดาวเคเดียในสงครามแบล็คครูเซดครั้งที่ สิบสาม ซึ่งแร่ที่ว่านั้นก็คือแบล็กสโตน ศิลาทมิฬ แร่ธาตุที่มีคุณสมบัติต่อต้านพลังจิตและพลังงานจากมิติวาร์ป มันคืออาวุธที่จะทำให้ imperium นั้นสามารถใช้ต่อกรกับเหล่าปีศาจและพลังอำนาจของเคออสได้นั่นเอง และแน่นอนว่าไม่ได้มีเพียงแค่ imperium เท่านั้นที่ต้องการมัน นั่นทำให้ดาวเคราะห์กลุ่มนี้ถูกจัดลำดับความสำคัญในการป้องกันอยู่ในระดับที่สูงอย่างมาก หากมันถูกรุกรานไม่ว่าจากใครหรืออะไรก็ตามเมื่อมนุษย์ได้มาลงหลักปักฐานบนดาวเคราะห์ต่างๆแล้ว พวกเขาก็นำเอาอารยธรรมและความเจริญรุ่งเรืองจากดาวแม่มาสู่ดาวดวงใหม่ แต่ทว่ากาลเวลาและสภาพแวดล้อมของแต่ละดาวนั้นได้นำพาอารยธรรมของพวกเขาไปสู่ทิศทางที่แตกต่างกันออกไป บ้างก็รักษาคงเดิมไว้อย่างดี บ้างก็มีการเสื่อมถอยจนล้าหลัง หรือบ้างก็ล้ำสมัยเกินกว่าของเดิมอย่างไม่น่าเชื่อ จากการสำรวจของ Imperium พวกเขาได้แบ่งกลุ่มของดาวเคราะห์ประเภทนี้ออกเป็นห้ากลุ่มหลักๆ ได้แก่ Feral World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่มีความล้าหลังและป่าเถื่อนที่สุดในด้านของอารยธรรม ว่ากันว่ามนุษย์ที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์กลุ่มนี้คือความล้มเหลวที่สุดในการขยายอาณานิคม ไม่ว่าด้วยสาเหตุใดก็ตาม จนท้ายที่สุด อารยธรรมที่ติดตัวมากับพวกเขานั้นก็ล่มสลายและเสื่อมถอยลงจนแทบจะสาบสูญ อารยธรรมของมนุษย์บนดาวเคราะห์กลุ่มนี้จะมีความคล้ายคลึงกับอารยธรรมในยุคหินถึงยุคสำริดของโลก พวกเขาไม่มีเทคโนโลยีใดๆในการอำนวยความสะดวก จำนวนประชากรบนดาวเคราะห์กลุ่มนี้นั้นมีเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน ถึง ห้าล้านคน วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ต่างดำรงอยู่แบบชนเผ่า ที่คอยล่าสัตว์และทำการเกษตรเพื่อดำรงชีวิต นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ดาวเคราะห์กลุ่มนี้ไม่ได้อยู่ในขอบข่ายของดวงดาวที่จำเป็นต้องล่าอาณานิคมเท่าไหร่นัก แต่ทว่าด้วยความล้าหลังและป่าเถื่อนนี้ มันทำให้ดาวเคราะห์กลุ่มนี้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากในด้านทรัพยากรธรรมชาติ และนั่นก็เป็นหนึ่งในไม่กี่เหตุผลที่ Imperium จะหาประโยชน์จากดาวเคราะห์กลุ่มนี้ได้มากที่สุด แต่ในบางสถานการณ์ ผู้คนบนดาวเคราะห์กลุ่มนี้กลับเป็นประโยชน์อย่างมากในยามที่ Imperium นั้นขาดกำลังรบ เพราะคนเถื่อนเหล่านี้ล้วนมีความเป็นนักรบอยู่ในสายเลือดมากกว่าผู้คนที่มาจากดาวเคราะห์ที่เจริญแล้ว จึงมีบางครั้งที่ Imperial Guard และ Space Marine มาเกณฑ์คนเถื่อนเหล่านี้เอาไปฝึกเป็นนักรบเป็นทหารประจำการอยู่บ้างเหมือนกัน Feudal World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่มีอารยธรรมแบบยุคกลางของโลก บนดาวเคราะห์กลุ่มนี้ผู้ปกครองดาวจะใช้ระบบปกครองแบบศักดินา ซึ่งก็คือระบบที่แบ่งชนชั้นปกครองออกเป็นลำดับขั้น โดยมีกษัตริย์หรือราชาอยู่สูงสุด รองลงมาก็เป็นขุนนางอัศวิน ประชาชน และทาสตามลำดับ โดยผู้ที่อยู่สูงกว่านั้นจะมีสิทธิปกครองและดูแลผู้ที่อยู่ต่ำกว่าเสมอ บนดาวเคราะห์กลุ่มนี้จะมีประชากรเฉลี่ยอยู่ที่ สิบ ล้านถึง ห้าร้อย ล้านคน พวกเขาไม่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในการอำนวยความสะดวกเช่นเดียวกันกับ Feral World แต่ทว่าพวกเขายังพอมีวิทยาการในการหลอมโลหะและการแพทย์แบบโบราณอยู่บ้าง นอกจากนั้นแล้ว ในบรรดาดาวเคราะห์กลุ่มต่างๆ ที่แบ่งตามอารยธรรมและสังคมนั้น ดาวเคราะห์กลุ่มนี้จะมีระบบการเมืองที่ค่อนข้างเข้มแข็ง และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่สุด และยังรวมไปถึงระบบศาสนาและความเชื่อที่มีความชัดเจนและเหนียวแน่นไม่แพ้กัน ทั้ง Feral World และ Feudal World นั้น ทาง Imperium จะพยายามแทรกแซงอารยธรรมของดาวกลุ่มดังกล่าวให้น้อยที่สุด นั่นก็เพื่อป้องกัน ไม่ให้ทรัพยากรที่สำคัญบนดาวดวงนั้นๆ ต้องได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงด้านอารยธรรมอย่างกระทันหันนั่นเอง โดยพวกเขานั้นจะแต่งตั้งคณะผู้ตรวจการประจำดาวไว้ แล้วให้อาศัยอยู่บนสถานีอวกาศที่โคจรรอบดวงดาวดวงนั้นๆ เพื่อเฝ้าสังเกตอย่างลับๆ และคอยส่งคนไปจัดเก็บทรัพยากรบนดาว เพื่อเป็นภาษีส่งให้ Imperium อีกที แต่ในกรณีที่ Imperium นั้นจะเข้าแทรกแซง เหตุผลที่พวกเขาจะทำก็ต่อเมื่อพบการก่อตัวของภัยคุกคาม ไม่ว่าจะเป็นการแทรกแซงของเหล่าซีนอส พวกกลายพันธุ์ หรือไม่ก็พวกเคออส และการแทรกแซงนี้ก็จะทำอย่างลับที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ทว่าในบางกรณี มนุษย์บนดาวเคราะห์กลุ่มดังกล่าวก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับรู้การมีตัวตนอยู่ของ Imperium อยู่บ้าง โดยเฉพาะกับคณะผู้ตรวจการของดาวดวงนั้นๆ พวกเขามักจะถูกมองโดยผู้คนบนดาวว่าเป็นเทพผู้มาจากดวงดาว Civilized World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่มีอารยธรรมเจริญรุ่งเรืองรอบด้าน มีความชัดเจนทั้งระบบสังคม ระบบศาสนาและความเชื่อในแบบอารยชน พร้อมทั้งยังมีเทคโนโลยีและวิทยาการมากพอที่จะใช้พึ่งพาตัวเอง ทั้งในด้านผลิตอาหาร ทำอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งการสร้างยุทโธปกรณ์ทางการรบ ประชากรบนดาวเคราะห์กลุ่มนี้มีตั้งแต่ สิบห้า ล้านถึง หนึ่งหมื่น ล้านคน ถึงแม้ว่ามันจะถูกนิยามว่ามีความเจริญรอบด้าน แต่ทว่าพื้นที่ส่วนใหญ่บนดาวไม่ได้เข้าถึงความเจริญเหล่านั้นได้ทั้งหมด มันยังคงถูกจำกัดและกระจุกตัวอยู่แค่เฉพาะในพื้นที่เมืองใหญ่เท่านั้น และด้วยการที่ดาวเคราะห์กลุ่มนี้มีระบบสังคมที่ดี และมีวิทยาการรอบด้าน มันจึงมักจะถูกเลือกสำหรับใช้พักผ่อนหย่อนใจแก่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของ Imperium หรือบางทีก็มักจะถูกใช้เป็นฐานที่มั่นของทางศาสนจักรอีกด้วย Hive World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่มีวิทยาการด้านเทคโนโลยีขั้นสูง พร้อมทั้งยังมีประชากรอาศัยอยู่มากมายมหาศาล ด้วยอัตราการเกิดของประชากรที่มีมากเกินไป ทำให้พวกเขาใช้ทรัพยากรบนดาวอย่างเกินกำลัง และท้ายที่สุด มันทำให้ระบบนิเวศของดาวดวงนั้นถูกทำลาย นั่นส่งผลให้มนุษย์ไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่บนพื้นผิวส่วนใหญ่ของดาวดวงนั้นได้ เนื่องจากว่ามันเต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ ทำให้พวกเขาต้องมาอาศัยอยู่ในสิ่งปลูกสร้างขนาดยักษ์ที่เรียกกันว่า Hive City มันคือเมืองที่ถูกสร้างขึ้นในรูปแบบของอาคารขนาดยักษ์ ที่สร้างทับพื้นที่เมืองเก่า และมีการต่อเติมขึ้นไปเรื่อยๆ ตามจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น จนตัวอาคารมีความสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นสูงเสียดฟ้า และไม่มีทีท่าที่จะหยุดสูงขึ้นเลย ระบบสังคมของดาวเคราะห์กลุ่มนี้อำนาจถือเป็นที่สุด มันมีทั้งการแบ่งแยกชนชั้นและความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่เลวร้าย พวกชนชั้นสูงจะได้สิทธิ์อาศัยอยู่ในพื้นที่ด้านบนของตัวเมือง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ดีพอที่จะมอบความสุขให้แก่ผู้คนในสังคมที่เลวร้ายแบบนี้ แต่ถ้าสำหรับประชาชนตาดำๆที่ไร้กำลังและอำนาจ จนตรอกและต้อยต่ำ พวกเขาจะถูกผลักไสให้ลงไปอยู่ในพื้นที่ด้านล่าง ที่แห่งนั้นเต็มไปด้วยอันตรายมากมาย ไร้ซึ่งกฎเกณฑ์ ยิ่งลงไปลึกมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งพบกับความเลวร้ายอันดำมืดและน่าสะพรึงกลัว ไม่ว่าจะเป็นพวกนอกกฎหมาย อาชญากร สัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ พวกซีนอต่างๆ หรือพวกบูชาเคออส ถึงแม้ว่าดาวเคราะห์กลุ่มนี้จะมีรูปแบบสังคมที่เลวทรามต่ำช้าเพียงใดก็ตาม แต่ทว่ามันกลับเป็นแหล่งทรัพยากรชั้นเยี่ยมของ imperium เลยก็ว่าได้ ซึ่งทรัพยากรที่ว่าก็คือมนุษย์นั่นเอง ด้วยจำนวนประชากรที่มีมากมายมหาศาล ที่พร้อมจะนำไปฝึกเป็นกำลังรบให้แก่กองทัพ ที่แห่งนี้เองจึงเป็นแหล่งเกณฑ์คนชั้นดีของ Imperial Guard และ Space Marine นอกจากเรื่องกำลังรบแล้ว จำนวนประชากรมากมายขนาดนี้ ก็คือแรงงานชั้นดีสำหรับอุตสาหกรรมต่างๆอีกด้วย นั่นทำให้ดาวเคราะห์กลุ่มนี้ถูกจัดลำดับความสำคัญในระดับต้นๆ ที่ imperium นั้นจะเข้าปกป้องทันที หากว่ามันมีภัยคุกคาม และอีกเหตุผลหนึ่งที่ Hive World มีความสำคัญอย่างมาก นั่นก็เพราะพื้นที่ด้านล่างสุดของ Hive City ที่เรียกกันว่า Other Hive สถานที่ที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังของเมืองเก่าแก่ที่อยู่มาก่อนกาล มันคือแหล่งขุดค้นชั้นดีสำหรับเหล่าเมคานิคัส ว่ากันว่าเมืองที่ถูกสร้างมาก่อน Hive City นั้นมันมีความเก่าแก่อย่างต่ำก็พันปี หรืออาจจะเก่ากว่านั้นถึงหมื่นปีเลยก็มี พวกเขามีความเชื่อว่าข้างล่างนั้นจะต้องมีพิมพ์เขียวหรือความลับอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีโบราณในยุคมืด ซึ่งมันอาจจะถูกซุกซ่อนอยู่ในที่แห่งนั้นก็เป็นได้ Frontier World คือนิยามของดาวเคราะห์ที่อยู่สุดชายขอบของอาณาเขต imperium ดาวเคราะห์กลุ่มนี้เป็นดาวเคราะห์ที่เพิ่งจะถูกค้นพบ และมีประชากรอาศัยอยู่น้อยมาก นั่นทำให้ imperium มองว่ามันไม่ใช่สิ่งที่น่าสนใจ และควรจะให้ความสำคัญอะไรมากนัก พวกเขาจึงไม่มีเวลาที่จะเก็บข้อมูล หรือตั้งคณะปกครองมาดูแลดาวดวงนั้นๆ นั่นจึงทำให้ดาวเคราะห์กลุ่มนี้ห่างไกลจากอิทธิพลของ imperium อย่างมาก มันจึงกลายเป็นสถานที่ที่ไร้ซึ่งกฎเกณฑ์อย่างสุดขีด ประชากรบนดาวแทบจะไม่สามารถหวังพึ่งอะไรได้เลยจาก imperium นั่นทำให้พวกเขาต้องดิ้นรนทุกวิถีทาง เพื่อให้รอดพ้นจากสิ่งเลวร้ายทั้งมวลที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ แม้การกระทำเหล่านั้นจะถูกมองว่านอกรีตในสายตาของ imperium ก็ตาม โดยการที่มันเป็นดินแดนที่อยู่ชายขอบ อิทธิพลต่างๆของ imperium และศาสนจักรเข้าถึงได้ยากมาก ดาวเคราะห์กลุ่มนี้จึงกลายเป็นแหล่งที่รวมทุกสิ่งทุกอย่างที่นอกรีตเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็น การศึกษาค้นคว้าเทคโนโลยีต้องห้าม การปลุกชีพปัญญาประดิษฐ์ที่เคยทำลายล้างมนุษยชาติในยุคมืด การศึกษาเวทมนต์และใช้พลังจิตแบบผิดๆ หรือแม้กระทั่งการคบค้าสมาคมกับเพื่อนบ้านหลายเผ่าพันธุ์ อย่างพวกซีนอสเผ่าต่างๆ หรือบางทีกับพวกเคออสด้วยก็มี นอกจากนั้นแล้ว ดาวเคราะห์กลุ่มนี้ยังเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์คนใดก็ตามที่ไปมีปัญหากับ imperium ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีความ เห็นต่างเรื่องระบบการปกครอง ต่อต้านความงมงายของศาสนจักร หรือแม้กระทั่งอยากรู้อยากเห็นในเรื่องต้องห้าม ถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นสถานที่ที่ไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่นัก แต่มันก็เป็นสถานที่เพียงแห่งเดียวที่พวกเขาจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีอิสรภาพ จนกว่า Inquisitor จะเดินมาเจอกับพวกเขาเข้าพอดี แต่ก็ไม่ได้มีแค่พวกนอกรีตเท่านั้นที่มาอาศัยดาวเคราะห์กลุ่มนี้เป็นที่ซุกหัวนอน ในบางครั้ง Inquisitor บางคนที่มีวิสัยทัศน์แบบเสรี และไม่ยึดติดกับวิถีคร่ำครึกของ Imperium ก็จะใช้ดาวเคราะห์กลุ่มนี้เป็นที่นัดพบเจรจาธุรกิจลับๆกับพวกซีนอสหรือไม่ก็เคออสก็มี